ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC สุผู้สุคนพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้องเอ้ย มาชี้แจงอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไอ้เรื่องการใส่ปุ๋ยรับฮวงนี่แหละ ก็มีหลายคอมเมนต์ซะเหลือเกิน ก็คือหลายอาจารย์พี่น้อง <laughs> อาจารย์เยอะซะเหลือเกิน ว่า คนนั้นก็พูดอย่างนี้ คนนี้ก็พูดอย่างงู้น คนนู้นก็พูดอย่างนี้ เขาก็เลยมาถามผมอีกว่า แล้วสรุปแล้วนี่เอายังไงกันแน่ ปุ๋ยรับฮวงนี่ คือเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยรับฮวงก็ผมก็เคยพูดไปแล้วหลายๆคลิปเลยพี่น้อง หลายคลิปมากเลยนะ เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยรับฮวงเนี่ยว่าใส่ช่วงไหน ดูต้นยังไง ดูต้นยังไงบ้าง ว่าควรใส่ดูใบยังไง ใบข้าวจะต้องตั้งชี้ตรง ใบแล้วก็ต้นน่ะจะต้องกลม ต้นจะต้องกลม กลมแบบนี้ แล้วก็ไม่มีรวงอ่อนข้างใน เทคนิคของผม ที่ผมบอกอะเนาะ คือใบชี้ตรง ต้นกลม แล้วก็ไม่มีรวงอ่อนข้างใน แต่ก็หลายๆอาจารย์หลายๆช่องก็คนละแบบเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยมาถามผมอีกว่าสรุปแล้วมันยังไงกันแน่ สรุปแล้วต้องใส่ช่วงไหนอะไรยังไงกันแน่ ก็ผมก็จะเน้นย้ำเหมือนเดิมเลยพี่น้อง เน้นย้ำเหมือนเดิมว่า ใส่ปุ๋ยข้าวเนี่ย ใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวเนี่ย มันต้องดูหลายๆมิติ ดูหลายๆมิติ ดูหลายๆระยะ ดูหลายๆช่วง ก็สมมุติว่าช่วงกลางเดือนเนี่ย เราใส่ไปเราก็ต้องเผื่อให้ต้นข้าวเนี่ยมันกินปุ๋ยด้วย เผื่อไอ้ NPK ด้วย มันจะเดินทางไปบำรุงข้าว บำรุงท้องด้วย ต้องเผื่อระยะเวลา แม่นบ่ ไม่ใช่ดูแต่ว่าข้าวกลมอย่างเดียว ไม่ใช่ดูแต่ว่า เอ้ย ระยะรวงอ่อน ก็มันก็ต้องดูหลายๆเหตุผล ดูหลายๆปัจจัยพี่น้อง คือการเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เราจะดูแต่มุมเดียวไม่ได้พี่น้อง เพราะว่าถ้าเรามองแค่มุมเดียวอะ เราก็จะรู้แค่มุมนั้น เหมือนกันน่ะ คนน่ะ เหมือนเรามองคนน่ะ คือจั่งเฮามองผู้สาวนี่ เรามองแต่ข้างหลัง เราก็จะไม่เห็นข้างหน้าแม่นบ่ เรามองข้างหน้า เราก็มันจะเห็นข้างหลังแม่นบ่ เรามองด้านข้าง เราก็จะไม่เห็นด้านหน้าและด้านหลัง และด้านอีกฝั่งตรงข้ามแม่นบ่ ทั้งๆที่มันเป็นคนคนเดียวกัน เราจะมองไม่เห็นทั่วหมดแม่นบ่ เราก็รู้แต่มุมนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ใส่ปุ๋ยรับฮวงก็คือกันพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรับรวงก็เหมือนกัน เราจะไปยึดว่า เฮ้ย ข้าวต้องกลมอย่างเดียวก่อนค่อยใส่ หรือไม่ก็ไปยึดว่า เอ้ย ข้าวจะต้องใบตั้งอย่างเดียวจะต้องใส่ แม่นบ่ หรือว่า เฮ้ย จะยึดว่า เฮ้ย ให้มันกลม ให้มันเรียว ใบมันเหลืองอีกสักหน่อยก่อน เราไปยึดแบบนั้นไม่ได้พี่น้อง คือเวลาเรายึดโยงหรือว่าหาข้อมูลเนี่ย ต้องหาหลายๆปัจจัย หาหลายๆมุม มุมใดแน่ อันมุมที่หนึ่งก็หาดูว่า ข้าวสายพันธุ์ของเราน่ะ มันจะถอดรวงในช่วงไหน แม่นบ่ มุมสองก็ข้าวจะต้องต้นกลมก่อน มุมที่สามก็ใบข้าวเนี่ยจะต้องตั้งตรง แม่นบ่ คือมันต้องดูหลายๆมุม แล้วก็ดูมุมที่สำคัญอีกอันนึงก็คือ ดูช่วงเวลา ว่าเราควรใส่เวลาช่วงไหน สำคัญอีกอันนึงก็คือ สูตรปุ๋ยเนี่ย สูตรปุ๋ยที่เราจะใส่เนี่ย มันตรงตามที่ข้าวมันต้องการไหม ถูกระยะเวลาถูกช่วงของมันไหม ก็ ผมก็เคยยกตัวอย่างให้ดูให้ฟังก็หลายคลิปแล้วแหละ คนก็เหมือนข้าวเนี่ย อายุข้าวก็เหมือนอายุคนเนี่ย ตอนเด็กน้อยน่ะ เวลาเราให้กับข้าวหรือว่าป้อนข้าวเด็กน้อย เราก็ใช้อาหารอีกแบบนึง <coughs> แม่นบ่ เราก็ใช้อาหารซีรีแลคหรือว่านมอีหยังไปจั่งซั้น พอโตขึ้นมา ให้กินข้าวแข็ง ให้กินข้าวเหนียว ให้กินข้าวเจ้า ให้กินข้าวสวย ให้กินต้มผัดแกงทอดอีหยังแม่นบ่ แต่พออายุเราแก่ไปเราจะไปกินเนื้อ กินอาหารรสจัดเหมือนเดิมไม่ได้ เราก็ต้องให้คนแก่กินพวกปลา กินอาหารอ่อนๆ กินข้าวต้มอีหยังจั่งซี้แม่นบ่ ต้นข้าวก็เหมือนกันพี่น้อง ต้นข้าวก็เหมือนกัน ช่วงที่มันเพิ่งจะหว่านใหม่ๆเนี่ย เราก็ต้องดูว่าต้นข้าวมันควรจะได้รับตัวไหน เราควรจะเร่งตัวไหน แม่นบ่ ช่วงแรกๆเราก็เร่งราก เร่งลำต้น เร่งใบ ให้ต้นใหญ่ รากดี ใบอุดมสมบูรณ์ แม่นบ่ พอถึงช่วงรับรวงเนี่ย เราก็ดูว่าเราอยากได้อะไรล่ะ เราอยากให้รากมันใหญ่เหรอ หรือว่าเราอยากให้ใบมันใหญ่ หรือว่าเราอยากให้รวงมันใหญ่ รวงมันดก ถ้าเราอยากให้รวงมันใหญ่ รวงมันดก สูตรปุ๋ยนี่เฮาก็ต้องใส่ให้มันถูกต้องพี่น้อง NPK เนี่ย แม่นบ่ ไม่ใช่ว่าจะรอบไหนรอบไหนก็ใส่แต่ยูเรีย รอบแรกก็ยูเรีย รอบรับรวงก็ยูเรีย มันไม่ใช่ไงพี่น้อง แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะ หลักการใส่ปุ๋ยรับฮวง ต้องดูหลายๆมุมพี่น้อง บางคนบอกว่าให้มันมีรวงอ่อนๆก่อนค่อยใส่ว่าซั่น ให้มันต้นข้าวมันกลมแล้วมีรวงอ่อนๆ แล้วผมถึงบอกว่าถ้ามันไปมีรวงอ่อนๆในช่วงเดือนตุลาล่ะ หรือว่าถ้ามันไปกลมในช่วงเดือนตุลาน่ะ กลมอยู่ประมาณ 4-5 วันน่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ถอดฮวงเลย แล้วคิดว่าคุณไปใส่ปุ๋ยช่วงนั้นน่ะ คิดว่ามันจะทันไหม แม่นบ่ กว่าปุ๋ยมันจะเดินทาง กว่าใบข้าวมันจะเอาไปสังเคราะห์แสงเนี่ย มันต้องดูหลายๆมุมพี่น้อง สำคัญก็คือสูตรปุ๋ยก็ต้องสำคัญ สำคัญทุกๆอย่างนั่นแหละ พยายามมองหลายๆมุม แต่ถ้าจะให้มันตรงกับที่เขาบอกว่าใส่ปุ๋ยรับฮวง ให้มันตรงกับคำพูดที่ว่าใส่ปุ๋ยรับรวงก็คือผมแนะนำว่า ใส่ในช่วงที่ข้าวกลม และก็ ไม่มีรวงข้างใน และก็ใส่ในช่วงกลางเดือนกันยานี่แหละ ข้าวนาปี ข้าวมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 ใส่ในช่วงนี้เลยแหละ วันที่ 15 กันยาเนี่ยเริ่มใส่เลย อย่าให้เกินวันที่ 25 กันยาแล้วกัน ใส่ไปเลยพี่น้อง ส่วนเดือนตุลาแล้วเนี่ย มันก็อาจจะช้าไปสักนิดนึง แต่ถามว่ามันใส่ได้ไหม ใส่ก่อนก็ได้ ใส่หลังก็ได้ แต่มันก็ไม่เหมาะพี่น้อง มันไม่เหมาะกับคำว่าใส่ปุ๋ยรับฮวงแม่นบ่ แต่ถามว่ามันผิดไหม มันถูกไหม มันไม่มีผิด มันไม่มีถูกพี่น้อง ใส่ปุ๋ยรับฮวง ใส่ปุ๋ยข้าว มันไม่มีผิด มันไม่มีถูก และสูตรมันก็ไม่ตายตัว แต่อยากให้รู้ว่าใส่ยังไงก็ได้ ใส่ให้มันตรงกับข้าว ใส่ให้มันตรงใจข้าว ใส่แล้วนี่ เราไม่ขาดทุน ใส่แล้วนี่ ผลผลิตเราเนี่ยได้ ใส่แล้วเนี่ย เอิ้นว่าหยัง ข้าวไม่เป็นโรค ที่สำคัญสุด ใส่แล้วเรามีความสุข ทำนาแล้วมีความสุข แม่นบ่ ทำนาแล้วไม่ขาดทุน แล้วก็มีความสุขด้วย สภาพจิตใจสดใสเบิกบาน นี่แหละคือความสำเร็จในการเฮ็ดนาแล้วพี่น้อง แต่ถ้าเราตะบี้ตะบันทำแต่แบบอยากให้ได้ อยากให้ได้ มันไม่ใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนะ เฮ็ดนา ชีวิตทำนาเนี่ยต้องสโลว์ไลฟ์ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ทำแบบสบายๆพี่น้อง ทำแบบขาดทุน อย่าไป เอ้ย ทำแบบให้ได้กำไร อย่าไปทำแบบขาดทุน โอเคเนาะ สรุปแล้วก็คือ ใส่ ผมแนะนำนะ ใส่ในช่วงที่ต้นข้าวกลมและยังไม่มีรวงอ่อน ก็เพราะว่าถ้ามันมีรวงอ่อนแล้วเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนว่ามันได้สร้างเมล็ดขึ้นมาแล้ว พอมันสร้างเมล็ดขึ้นมาแล้วนะ แล้วคุณจะใส่เอาเพื่อให้มันสร้างเมล็ดเพิ่มเหรอ มันไม่สร้างเพิ่มแล้วไง เพราะว่ามันสร้างแล้วแม่นบ่ เพราะฉะนั้นเวลาเฮาใส่นี่ ผมแนะนำให้ใส่ก่อนที่มันจะมีรวงอ่อน แม่นบ่ กับพี่น้องก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง พี่น้องพิจารณาดู หรือไม่ก็ทดลองดูก็ได้ ทดลองเบิ่งก็ได้ อีกแปลงใส่ในช่วงกลางเดือนกันยา ส่วนอีกแปลงนี่ใส่ในช่วงที่ข้าวมันมีรวงอ่อนเล็กๆข้างในแล้วอะ ลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง มันไม่มีผิด มันไม่มีถูกหรอก เราทดลองได้พี่น้อง ถ้าไม่เชื่อทดลองได้ แล้วเราก็มาดูผลผลิตว่ามันเป็นแนวใด ข้าวมันมีผลตอบรับยังไง ใบมันเฟื้อยมันยาวไหม บัดยามลมมาหมอกมานี่มันล้มบ่ ใส่เร็วใส่ช้าเนี่ย มันต้องมองหลายๆมุมพี่น้อง มองหลายๆระยะ ใส่ปุ๋ยช้าเร็วก็ไม่ใช่ว่าจะดี ใส่ปุ๋ยเกินไป ใส่ปุ๋ยเร็วเกินไปก็ใช่ว่าจะดี ใส่ปุ๋ยช้าเกินไปก็ใช่ว่าจะดี แม่นบ่ มันไม่มีอะไรดีเสมอ 100% และก็ไม่มีอะไรไม่ดีเสมอ 100% หรอก คือมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่เราต้องเลือกดูว่าอันไหนที่มันข้อดีมากกว่า โอเคเนาะ เข้าใจตรงกัน ส่ำนี่ล่ะ